ประจักษ์ชัยไม่เสียแรง ปั้นคนไม่ผิด สุดปลื้มผลงาน เอ็ม วี เอ๋มิรา ปล่อยไม่ถึงหนึ่งวัน ยอดวิว YouTube พุ่งทะลุหนึ่งล้านวิว จากกรณีเอ๋มิรา ตีบทแตกร้องไห้สะอื้น ถ่าย เอ็ม วี ผลงานในวงการชิ้นแรก ร้องไห้หนักมาก เลื่อนดูรูปลูกชาย บ่อน้ำตาก็ไหลมาเป็นสาย บทสะเทือนใจจาก เอ็ม วี ดนไป่ จนทำให้ประชาชนจำนวนมาก รอติดตามผลงานของเธออย่างมากมาย และในเวลาต่อมาเอ๋มิรา ชีวิตพลิกเหมือนเกิดใหม่ หลังแชร์วีรกรรมครูไพบูลย์ล่าสุดร่วมงานในวงการ ผู้สนับสนุนผลงานต่อคิวยาวเหยียด โดยงานนี้ประจักษ์ชัยก็ได้ไลฟ์สดขณะเอ๋มิราแต่งหน้า เพื่อแสดงเป็นนางเอก เอ็ม วี และขณะที่ไลฟ์อยู่ก็มีแฟนคลับเอ๋มิรานับพันคน เข้ามาแสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจและติดตามผลงานของเธอ จนประจักษ์ชัยพูดว่าไม่เคยมีใครเข้ามาดูเยอะขนาดนี้มาก่อนในรอบปี ทั้งนี้ประจักษ์ชัยได้กล่าวว่าเร็วๆนี้จะมีงานร่วมกันกับเอ๋มิรา เพราะเพิ่งรู้ว่าสาวเอ๋มิรานั้นร้องเพลงเพราะอีกทั้งสำหรับคนที่สนใจร่วมงานกับเอ๋ตอนนี้พวกงานหรือรีวิวหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องติดต่อทางด้านคุณดิวได้เลย แค่นี้ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วนะว่าเอ๋มิราตอนนี้ฮอตขนาดไหน และล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับประจักษ์ชัยไหทองคำหลังปั้นคนไม่ผิดสุดปลื้มผลงาน เอ็ม วี เอ๋มิรา ปล่อยไม่ถึงหนึ่งวันยอดวิว YouTube พุ่งทะลุหนึ่งล้านวิว ซึ่งหลังจากที่ทางค่ายได้ปล่อยผลงาน เอ็ม วี ของสาวเอ๋มิราไป ก็ได้รับกระแสที่ถล่มทลาย เพราะยอดวิวของเธอยังไม่ทันข้ามคืน ก็พุ่งสู่หนึ่งล้านวิวแล้ว โดยประจักษ์ชัยนั้นก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวทันทีว่า แฮชแท็ก ล้านแตก หนึ่งวันหนึ่งล้าน ดนไป่ นิวเตย แอนเอ๋มิรา งานแสดงรีวิวพรีเซนเตอร์ประจักษ์ชัย